สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดียามเช้าของวันที่ 3 ธันวาคม 2567 นะคะอากาศ
พี่มาสวัสดีด้วย
อะไรกันที่ว่าสวัสดีด้วยนะคะมื้อนี้อากาศเย็นสบาย <laughs> บ่สบายปานใดบางคนพันผ้าพันคอใส่เสื้อกันหนาวดีนะบ่ใส่บอกอีโมงจอกเมื่อกี้ใส่อีโมงจอกอยู่
เย็นเย็น อืม
เนาะทักทายยามเช้าเว้าเรื่องหมอลำม่วนๆนี่ล่ะว่าสิเบิ่งวงสองเพิ่นก็ยกเลิกไปสองทีเนาะ
สองงาน
สองทีสองงานกะไปตามเบิ่งวงหนึ่งอยู่หยังกับหมู่คืนนี้
อยู่นวปทุม
น วนคร
อืม
ปทุมธานีนะคะกับเบิ่งหยังก็ตั้งแต่ดาวรุ่งมาพุ่นละผู้เบาหน่อยเฮียงกันลาบสับ
อืม
<laughs> ใส่สุดขาว
อืม
ผู้เห็นเลี้ยวเห็นไกลๆกับผู้ใส่สุดขาวอันขาดำหั่นล่ะ
อืม
รู้จักบ่ขาดำคือหยังกางเกงเพิ่นมีแถบดำๆก็เลยเห็นจุดเด่นแบบเขาเจ้าสิฉายมาไกลๆเฮาก็เบิ่งออกเลยว่าอันเป็นผู้ใดเนาะใกล้สิเป็นผู้บ่าวน้อยวันที่10นี่ก็สิได้18ปีนะคะเมื่อวานเว้าถึง18ปีอู้เห็นตั้งแต่
อ่า ครับ
ดำค่อยลอยอยู่เดี๋ยวนี้เป็นผู้บ่าวแล้วเนาะเว้าง่ายๆก็ถือว่าเติบโตขึ้นมาแล้ว
เห็นตั้งแต่ 16ปีเขาวงการมาอืม
นะคะก็ให้กำลังใจผู้บ่าวน้อยผู้พาน มีอัน คิดของขวัญวันเกิดไปให้เพิ่นอยู่เด้
อืม
ให้พิเศษให้พิเศษให้พิเศษ
วันที่10เนาะจังว่ากันใหม่แบบใด
เป็นแรงบ่มีแรงยึดทางใจนะคะที่เตรียมไว้อันนี้คือเตรียมไว้แล้วเตรียมไว้แล้วที่จะมอบให้น้องนะคะถือว่าเป็นของขวัญวันเกิดให้น้องมานะ
อืม อืม
<laughs> พอได้เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะคะคุ้มครองปลอดภัยในการเดินทางในการ หยังก็ดำรงชีวิตของเพิ่นนั่นล่ะค่ะ
ครับ
สิ่งที่คุณครูคิดไว้แล้วก็เตรียมไว้เนาะ เอาม่วนๆนำกันกับหมอลำซุมื้อซุมื้อเห็นการเติบโตของศิลปินพ่อแม่ FC แต่ละคนก็ท่าเบิ่งการเติบโตแม่นบ่ล่ะแต่ละคนก็ได้
อ่าหลายๆคนหลายคน
โดยเฉพาะน้องน้องมานะเฮาก็เห็นตั้งแต่เฮาไปหยังก็ไปตั้งเสาเอกเสาโทเห็นเรือนเพิ่นใหญ่หลังใหญ่หลังงามตกแต่งบิวบิวบ่เอ้ยหยังบ่
บิวอินบิวอิน
บิวอิน <laughs> มองนั่นมองนี่นะคะมีโคมไฟมีโซฟาหวยว่าได้ไปนั่งอยู่เด้
อืม ไก่ใช้พื้นที่ให้คุ้มนี่แหละกับการ
นะ
ได้ห้อง
ก็ถือว่าเป็นการสร้างบ้านที่ทันสมัยแล้วก็เป็นบ้านพลังรักคือน้องว่า
อืม โมเดิร์นบ้านโมเดิร์นแบบสมัยใหม่
อันนี้มาแสดงความยินดีกับเพิ่นไว้ล่วงหน้าแล้วก็ อันยังก็อวยพรวันเกิดเพิ่นไว้ก่อนนะคะก็เตรียมท่าเบิ่งว่าสิได้ของขวัญอิหยังจากคุณครูนะ
วันที่ 10เนาะ อืม
<laughs> ท่าเบิ่งท่าเบิ่งนะคะเอาจั่งซี้ซะมื้อนี้เนาะเพื่อเป็นความรู้สึกดีๆบรรยากาศดีๆเอาเพลงพ่อๆแม่ๆ FC ต่างๆน่ะมาเปิดให้เพิ่นฟังแหน่เนาะว่า
อ่าแม่นแม่น
สิเป็นแบบใดหลายๆคนก็สิคิดพ้อคิดฮอดเจ้าของนะคะเมื่อวานนี้ใส่เสื้อแม่เดือนเสื้อกันหนาวที่แม่เดือนส่งมาจากญี่ปุ่นเจแปนมาให้คุณครู
เจแปนเจแปน
เสื้อกันหนาวผ้าพันคออุ้ยเครื่องแบบมีหลายๆอย่างเพิ่นส่งมาให้นะ ก็เลยแบบคล้ายๆคิดพ้อเพิ่นมื้อนี้ต้องฟังเพลงรักแท้ในต่างแดน <laughs> นะคะคิดเพื่อ
รักแท้มีจริงที่ต่างแดน
นะคะ นี่ก็คือนึกถึงพ่อๆแม่ FC ของ
ที่อยู่ต่างประเทศเนาะ
น้องมานะเนาะแล้วก็
แม่หลายๆคน
FC ของคุณครูแมวเหมียวที่เพิ่นอยู่ต่างประเทศส่งใจมาถึงเฮาบ่ว่าจะเป็นในห้วงเวลาในห้วงโอกาสหยังนะคะทักทายกันม่วนๆเพื่อเป็นกำลังใจในกัน
ครับ
พอได้หายเศร้าหายเหงาเนาะคลายคิดถึง
หายคิดฮอดบ้านคิดถึงบ้าน
มื้อใดมาเมืองไทยก็ทักทายมาเฮาก็ดีใจได้อย่างแม่ทองนี่ก็มีฮักแท้ในต่างแดนนะก็มีบทเพลงนี่คือกันนะคะ
จังมาก อืม
มีบทเพลงนี่คือกัน
แม่ภาวิตีก็อยู่เนาะหลายๆคน
แม่ภาวิตีนะคะแม่
แม่ ที่ยังอยู่เกาะสมุยน่ะแม่หยังเกาะ ประภาพรบ่
แม่ประภาพรแอนเดอร์สันนะคะพวกนี้นะคะ
อืม
ที่เพิ่น แม้กระทั่งแม่อันนาเองเนาะแม่อันนาก็จังซี่เนาะค่ะมีครอบครัวอยู่ทาง
อืมครับหลาย หลายๆท่านหลายคนเนาะ
แดนต่างแดนนะคะ แล้วก็มาเป็น FC ของน้องมานาแล้วก็ เฮาก็เลยถึง นั่นก็ได้เขียนเพลงนะคะได้เขียนเพลงขึ้นมา เพื่อเป็นกำลังใจให้เพิ่นนะคะ เป็นกำลังใจให้เพิ่น
แม่บัวลาผู้หนึ่งก็ได้เนาะ
แม่บัวล่า
แม่ทองแม่บัวลาอยู่ฮ่องกงเนาะ
แม่บัวล่าแม่ ค่ะค่ะนั่นแหละก็คือสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นแล้วก็เฮาก็ ถือว่าเป็นความทรงจำที่ดีต่อกันมื้อนี้ต้องฟังเพลงนี้นะคะหนาวๆดูแลสุขภาพเด้อทางใดก็ได้แม่ท้องก็บ่สำบายเมื่อกี้มันส่งเสียงมาหาครูอยู่
ให้เพิ่นเซาให้หายไวเนาะแม่ฮักต่างประเทศ
ก็ให้หายไวๆแม่เดือนก็บอกว่าดีขึ้นแล้วก็ให้แข็งแรงไวๆ
แม่รักแม่ฮักในต่างแดนเนาะ
ค่ะก็มอบบทเพลงนี้ให้กับพ่อแม่ FC ที่อยู่แดนไกลสุผู้สุคนเด้อเอาทักทายไปแบบนี้แล้วก็ดีใจกับน้องมานะที่ดัง แล้วก็ปังซุมื้อซุมื้อนะคะถ้าลุ้นเบิ่งว่าของขวัญที่คุณครูจะให้เป็นหยังเดี๋ยวจะสิมาใกล้ๆมื้อหรือฮอดมื้อจะสิเผยว่ามื้อใดจะไปมอบให้น่ะอีกเรื่องหนึ่งเนาะค่ะแต่ว่าตั้งใจไว้แบบนั้นเอาโอเคค่ะขอบคุณทุกกำลังใจค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ย้อนความทุกข์ยากชีวิตลำบากจังต้องจากไกล ดันดนดิ้นรนสู้ไป ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเมตตา คนเคยเสียหลักยังให้พำนักพักพิงพึ่งพา ช่วยเหลือเกื้อกูลเรื่อยมาพาใจเราให้มีหวัง ต่างบ้านต่างเมื องขัดเคืองก็เรื่องภาษา ย้อนเรียนมาน้อยนักหนา พูดจายากเย็นเสียจัง บางครั้งลูกแย่ยังมีพ่อแม่มาเติมพลัง สาวไทยคนนี้ยังหวัง วาดฝันนั้นให้เป็นจริง บุพเพหนุนส่งเจอคู่เป็นยิ่งกว่าฝัน ผู้บ่าวต่างแดนคนนั้น ฮักแพงเบิ่งแยงทุกสิ่ง ร่วมสร้างครอบครัวพร้อมใจสู้ไม่ประวิง ทุกยากบ่เคยทอดทิ้ง ฮักจริงเกินคำว่าแฟน ฟ้าเพิ่นลิขิต ชีวิตห่างบ้านไกลเมือง ภาระหนี้สินปลดเปลื้อง ครอบครัวอยู่ไม่คลาดแคลน โซ่ทองคล้องใจ หากันให้มันให้แก่น รักแท้ที่อยู่ต่างแดนมีจริงไม่อิงนิยาย บุพเพหนุนส่งเจอคู่เป็นยิ่งกว่าฝัน ผู้บ่าวต่างแดนคนนั้น ฮักแพงเบิ่งแยงทุกสิ่ง ร่วมสร้างครอบครัวพร้อมใจสู้ไม่ประวิง ทุกยากบ่เคยทอดทิ้ง ฮักจริงเกินคำว่าแฟน ฟ้าเพิ่นลิขิต ชีวิตห่างบ้านไกลเมือง ภาระหนี้สินปลดเปลื้อง ครอบครัวอยู่ไม่คลาดแคลน โซ่ทองคล้องใจ หากันให้มันให้แก่น รักแท้ที่อยู่ต่างแดนมีจริงไม่อิงนิ ยาย